สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ automatic ยอดนิยมอย่าง All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ นั้น โดยพื้นฐานของตัวรถแล้ว มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานสำหรับในเมืองเป็นหลัก หรือสำหรับการออกทริปในระยะกลางๆนะครับ แต่ล่าสุดทางจุลักเซนดี้ดีไซน์ก็ได้ทำการเผยแพร่ภาพ render ของรถรุ่นนี้ ที่ถูกดัดแปลงให้มาอยู่ในรูปแบบที่มีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดยทางผู้ออกแบบนั้นได้นำเอาธีมโดยรวมของตัวรถมาจาก Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิล อาร์ อาร์ เอส พี รุ่นใหญ่นะครับ ถ่ายทอดองค์ประกอบบางอย่างลงมาสู่ All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ คันนี้ โดยนอกจากสีสันและลวดลายแล้ว ยังมีการเปลี่ยนแปลงล้อแม็กของตัวรถให้เป็นสีทอง แฮนด์จับตัวรถให้เป็นแนวสปอร์ตมากขึ้น รวมไปถึงก้านเบรก ระบบกันสะเทือนด้านหน้าก็จะมาเป็นแบบหัวกลับ Upside Down เพื่อให้มันรองรับกับการขับขี่ที่สปอร์ตได้ยอดเยี่ยมมากขึ้น ในขณะที่ระบบกันสะเทือนด้านหลังนั้นก็จะมีการใส่แบบ sub tank มาให้นะครับ ชิวด้านหน้าปรับเป็นแบบทรงเตี้ย เบาะนั่งตัวรถปรับเปลี่ยนให้มันมีความกระชับกับท่านั่งในแนวสปอร์ตมากขึ้น ภาพรวมแล้วถือว่ามันมีความลงตัวเอามากๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงภาพ render จำลองเท่านั้นนะครับ แต่ก็เชื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ครอบครองตัวรถรุ่นนี้ได้นะครับ หากต้องการที่จะนำมันไปตกแต่งในแนวสปอร์ตแบบนี้
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี